ทุกคนแล้วตอนนี้นะคะเราถึงที่ Luzern แล้วนะคะ ดูวิวข้างหลัง
อันนี้นั่งรถไฟออกมาตัวเมืองนะคะ ก็จะเห็นวิวอย่างนี้ อืมสวยจริงๆเลย ทุกคนแล้วตอนนี้นะคะเราถึงที่ Luzern แล้วนะคะ ดูวิวข้างหลัง อืมมีวิวภูเขาด้านหลังด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นสะพานไม้นะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเมือง Luzern นะคะ เป็นสะพานไม้ที่ชื่อว่า Chapel นะคะ เอ่อสะพานนี้เก่าแก่ที่สุดนะคะ มีอายุร้อยร้อยกว่าปีแล้วนะคะ วิวตรงนี้คือดีมากเลยอะ ให้ดูบรรยากาศหลังฝนตกแล้วนะคะ นี่คือเมือง Luzern นะคะ
เอาละค่ะทุกคนแล้วก็สะพานไม้ชาเปลแห่งนี้นะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมือง Luzern เลยนะคะ ที่นักท่องเที่ยวคนไหนมาก็ต้องแวะมาถ่ายรูปเพื่อเช็คอินนะคะที่นี่นะคะ สะพานไม้แห่งนี้นะคะ เป็นสะพานสะพานไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปเลยนะคะ ซึ่งมีอายุมากกว่า หกร้อย ปีนะคะ ซึ่งถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบสี่ นะคะ โดยตลอดแนวสะพานนั้นถูกประดับด้วยภาพเขียนนะคะ ที่บอกเล่าถึงประวัติของประเทศแห่งนี้เป็นจำนวนมาก สร้างขึ้นเพื่อทอดตัวข้ามแม่น้ำรอยส์นะคะค่ะ แล้วก็ซึ่งถ้าใครเดินไปตรงกลางสะพานนะคะ ก็จะเห็น เอ่อภาพเขียนเหล่านั้นนะคะ อยู่บริเวณด้านบนนะคะ จะบอกเล่าถึงประวัติศาสตร์ของประเทศได้เป็นอย่างดี สะพานนี้เคยถูกไฟไหม้เสียหายหนักมากนะคะ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะคะ แม้บางส่วนจะถูกไฟไหม้ไป แต่หลังจากนั้นก็ได้รับบูรณะจน เอ่อสะพานนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วก็สวยงามอีกครั้งนะคะ
ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนะคะ บรรยากาศแบบโคตรดี หายใจแบบเต็มปอดมากเลยอะ สูดสูดเข้าไปเต็มปอดมากเลย เราโปรตุเกสนะ ไม่ไม่ค่อยมีธรรมชาติแบบนี้เนาะ ไม่ค่อยมี แต่นี่มันรอบล้อมด้วยภูเขาทะเลสาบแม่น้ำนะคะ คุ้ม มาคือคุ้มค่ะ อันนี้เมย์มารอบสองแล้วนะคะที่นี่ เฮ้ย ยังคงชอบอยู่ ดูดิ น้ำเขียวน้ำสีฟ้า ทุกคน ดูน้ำมันไหลโคตรแรงเลยค่ะตรงนี้ ดูดูดู ฝนก็ตกเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห วิวแบบ ร้อยแปดมากเลยอ่ะ สวยมาก ไม่รู้จะสวยยังไงแล้วจ้า น้ำไหลแรงตรงเนี้ย
เอาละค่ะทุกคนแล้วเรามาถึงจุดนี้นะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ เรียกกันว่า Lion Monument นะคะ หรือภาษาเยอรมันนะคะ เรียกว่า Löwendenkmal นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวต่างหลั่งไหลกันเข้ามาชื่นชมและมาถ่ายรูปกันจุดนี้เยอะมากนะคะ เป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งในเมือง Luzern เลยนะคะ เอ่ออนุสาวรีย์สิงโตนะคะ เป็นอนุสาวรีย์ขนาดใหญ่มากๆนะคะ ถูกแกะสลักเป็นรูปสิงโตร้องไห้ที่ติดอยู่บนผาหินนะคะ ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมคะว่า เขาอะถูกสร้างโดยรัฐบาลฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ รัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ยก็มอบให้เป็นของขวัญแก่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะ แก่ทหารสวิสกว่า เจ็ดร้อย กว่านายนะคะ ที่เสียชีวิตจากการปกป้องพระเจ้าหลุยที่ สิบหก นะคะ และพระนางมารีนะคะ อองตัวแนตนะคะ จากการสู้รบช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศสนะคะ ในปีคศ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง นะคะ และรูปปั้นสิงโตแห่งนี้นะคะ กินเวลาในการแกะสลักไปเกือบสองปีเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่แกะยากแล้วก็ต้องใช้ความชำนาญในการแกะสลักมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆดูว่ามันเป็นผาก้อนใหญ่มากๆนะคะในแนวนี้นะคะ และเพื่อนๆจะเห็นได้ว่านะคะ จุดเด่นของสิงโตหินเนี้ยคือสิงโตนั้นน่ะถูกทำร้ายนะคะ แล้วก็นอนรอความตายอยู่นะคะ แล้วก็ถูกคมหอกดาบบาดเจ็บสาหัสมากมายเลย แล้วก็หมอบร้องไห้โดยมีโล่และหอกสวิตวางอยู่ข้างๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะคะ จะสื่อให้เห็นถึงความเศร้าสร้อยนะคะ เตือนให้ระลึกถึงวีรกรรมของทหารรับจ้างนะคะ ที่เคยมีส่วนร่วมในสงครามปฏิวัติฝรั่งเศสครั้งนั้นนะคะ ที่ยอมตายเพื่อปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีจนวาระสุดท้ายนะคะ โห ยิ่งใหญ่อลังการมากจริงๆนะคะ